นะครับแล้วเรามีบริการเรือที่คอยรับส่ง นะครับ ร้องนะครับซึ่งไฮไลท์ของงานนี้ก็จะมีดาราก็คือคุณเบลล่า
จริงๆฝั่งนู้นก็จะมีการจัดงานครับ มีตึกนั้น ครับมีการจัดงาน
ก็ไปเรื่อยๆจะไปเลยตรง
ก็เรื่อยๆครับ
slope
ครับผม
ก็มันมี slope
ตอนนี้เขาก็ลดราคา
อ๋อ ตรงน้ำแข็ง ผมรอเฉพาะน้ำแข็ง
ทางตำรวจนครบาลได้ประสานให้ผู้บัญชาการตำรวจพื้นที่นะครับผู้กำกับการนะครับจัดตั้งกอร่วมหรือศูนย์อำนวยการนะครับในพื้นที่ที่จัดงานลอยกระทงในทุกๆพื้นที่นะครับเพื่อดูแลพี่น้องประชาชนที่มาร่วมงานนะครับให้มีความสะดวกนะครับเน้นสามหลักครับคือหนึ่งคือปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะครับประการที่สองก็คือการอำนวยความสะดวกการจราจร นะครับและประการที่สามคือป้องกันบุคคลที่สามที่อาจจะมาก่อเหตุความวุ่นวายในพื้นที่ครับ